อ๋อร้านอีกระเทยที่แต่งตัวบ้าๆนั่นเหรอเราก็ไปขอบคุณเขานะเราไม่ไปด่าเขานะถ้าเขาไม่ชี้บอกทางให้ลูกค้าก็มาร้านเราไม่ถูกถูกไหมใครจะว่าเราบ้าเราไม่สนแต่เขาไม่รู้หรอกว่าคนบ้าหาเงินได้วันเท่าไหร่ สวัสดีค่ะเจ๊แมงปอค่ะจากร้านส้มตำเจ๊แมงปอวัดไทรค่ะ แรกๆก็ขายเป็นไก่ย่างปิ้งไก่กับส้มตำก่อนแล้วทีนี้มันก็ค่อยขยับขยับออกมาเป็นร้านอาหารคือแรกที่จะมาขายของนอนไม่หลับประมาตื่นเต้นกลัวตกใจแบบบอกไม่ถูกเลยอะเลยวันแรกพี่ปอจำได้เฉพาะปิ้งไก่กับส้มตำเฉียดสองหมื่นอะตำแบบตั้งแต่เช้ายันเย็นไม่ได้กินข้าวเลย ตำเนื้อมะพร้าวเผาค่ะมันเกิดขึ้นจากความบังเอิญค่ะลูกน้องล็อตแรกของพี่ปอน่ะเขาดื่มน้ำมะพร้าวเขาดื่มทุกวันเจาะดื่มทุกวันแต่เนื้อมะพร้าวเขาไม่กินยุคนั้นตำปลาหมึกมันดังเนาะพี่ปอก็เลยโป๊ะแล้วก็หั่นเป็นเส้นๆคล้ายๆปลาหมึกที่ต่างว่าเอาเนื้อมะพร้าวนี่ใช้ใช้แทนปลาหมึกแล้วก็ลองตำทุกอย่างเลยมาจบอยู่ที่ปูหอยดองลงล็อกก็เลยขายได้จากวันนั้นถึงวันนี้เลยเกิดจากความบังเอิญโดยแท้เลยค่ะที่ร้านเราปูปลาร้าก็จะเน้นแบบว่าปูปลาร้านัวๆลาวๆแต่ถ้าลูกค้าจะทานเปรี้ยวหวานไกลๆสั่งเป็นตำโคราชได้ยำส้มโอของเรานี่จะเน้นส้มโอที่แก่จัดไม่หวานไม่ฉ่ำไม่ขายตำบุปผชาติทอดเกิดจากแนวความคิดที่ว่าปลูกต้นไม้ไว้รอบบ้านมีความคิดว่ามันต้องทำอะไรได้ข้างล่างจะเป็นเส้นมะละกอแครอทฟักทองชุบแป้งทอดข้างบนจะเป็นอัญชันลีลาวดีดาวเรืองดอกเข็มอัญชันจะปลูกอยู่ที่สวนที่บ้านไก่ย่างย่างเป็นเตาถ่านสูตรตามสูตรที่ดั้งเดิมเลยย่างหนังกรอบค่ะถ้าเป็นตำบุปผชาติทอดกับไก่ย่างหนังกรอบเป็นไปได้มาบอกล่วงหน้าก่อนสักครึ่งชั่วโมงนะคะเมนูใหม่ๆเก๋ๆเยอะเลยค่ะร้อยร้อยเมนูเกินร้อยแน่นอน ตอนแรกอะพี่ปอใส่เป็นชุดผ้าไหมอย่างนั้นแล้วแต่งเฉพาะวันอาทิตย์แล้วทีนี้ลูกค้าชอบ feedback ดีพี่ปอก็แต่งทุกวันทุกวันทุกวันพี่ปอก็ใส่ตามวันเลยจันทร์เหลืองอังคารชมพูพุธเขียวพฤหัสส้มศุกร์ฟ้าเสาร์ม่วงส่วนวันอาทิตย์นั้นจะเป็นวัน free style finale จะใส่ชุดไทยบ้างใส่ชุดดอกไม้มั่งใส่ชุดอะไรก็ได้ตามใจพี่วันอาทิตย์ อย่างลูกค้าหลงทางมาถามแม่ค้าแถวปากทางเนี่ยเขาจะบอกว่าอ๋อร้านอีกระเทยที่แต่งตัวบ้าๆนั่นเหรอเราก็ไปขอบคุณเขานะเราไม่ไปด่าเขานะถ้าเขาไม่ชี้บอกทางให้ลูกค้าก็มาร้านเราไม่ถูกถูกไหมเพราะสมัยก่อน จี พี เอส อะไรก็ยังไม่มีแล้วก็ทุกวันนี้เขาก็ยังอยู่เราก็คุยกันดีใครจะว่าเราบ้าเราไม่สนแต่เขาไม่รู้หรอกว่าคนบ้าหาเงินได้วันเท่าไหร่ เจ็ดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มตรงครัวปิดหกโมงครึ่งค่ะซอยวัดไทรนครชัยศรีนครปฐมค่ะถ้ามาจากกรุงเทพเลี้ยวซ้ายเข้าซอยเลยไม่ต้องไปไหนเลย ศูนย์ แปด สอง สอง เก้า เก้า ศูนย์ ห้า หก สาม ค่ะเรียนเชิญทุกท่านนะคะถ้าผ่านมาทางนี้แวะนะคะขอบคุณมากค่ะ